สวัสดีครับ Sid Meier's Civilization หก นะครับ อันนี้ผมเล่น เอ่อสรุปวิธีการเล่นนะครับ แบบสงครามศาสนานะฮะ ไม่แต่เป็นโด dominant นะฮะ dominant victory นะครับ ชนะโดยยึดเมืองหลวงนะครับนี่ ชนะแล้วครับยึดมาหมดแล้วนะครับ แต่เป็นผมเรียกมันว่าสงครามศาสนาเริ่มต้นมาเนี่ยผมจะสร้างสร้างนี่ก่อนเลยครับ สร้าง shrine ครับ Holy Site สร้าง Holy Site สร้าง shrine ก่อนเพื่อชิงเอาศาสดาคนแรกของโลกมาก่อนนะครับ ถ้าเกิดเล่นสายศาสนาจ๋าๆเลย ผมจะสร้างไอ้นี่ครับ สร้างไอ้ไอ้นั่นมาก่อน ไอ้ Stonehenge ครับ ต้องหาหินก่อน พอเจอหินปั๊บแล้วก็สร้าง Stonehenge พอสร้าง Stonehenge เสร็จค่อยสร้าง Holy Site กับ shrine ครับ จะเถื่อนสุดๆ คราวนี้ <coughs> พอได้ shrine ได้ temple มาแล้วนะครับ คราวนี้เราก็สร้างนักรบครับ แล้วก็ไปยึดเกมนี้ผมยึดอะไรวะ ยึดอืมเอ่อไพยึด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 อะไรวะ ยึดอะไรวะเนี่ย สงสัยจะเป็นยึดนี่อูลุกก่อนละมั้งอ่าก็เอาเอานักรบเราไปยึด อ๋อ พอดีเกมนี้เราโชคดีเรามี horse ครับ มีม้าอยู่ติดเมือง ถ้าเกิดใครมีเหล็กอยู่ติดเมืองก็เล่นสายดาบไปเลยนะครับ เพราะว่าม้านี่ ม้านี่พลังโจมตีเท่ากับดาบครับ นี่ฮะ ไหนว่ายุคนี้เลยครับนี่ม้าพลังโจมตี สามสิบหก ดาบพลังโจมตี สามสิบห้า แต่ต้องใช้ resource ทั้งคู่นะครับ แต่ถ้าเกิดใครโชคร้าย ไม่เจอม้า ไม่เจอเหล็กก็อาจจะต้อง improve ไอไปนี่ฮะทำ bronze working ให้เห็นเหล็กก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดเมืองเขาอยู่ใกล้ๆเรามากๆนะก็กระบองไปตีได้เลยครับ พลังพลังกระบองเรามันยี่สิบอะถ้าพลังเขาไม่ถึงยี่สิบ สิบ สิบสามอะไรอย่างเงี้ยก็ไปล้อมเมืองตีได้เลย แต่ถ้าเกิดตีไม่ไหวเราก็ต้องต้องรออัปเกรดครับ รออัปเกรด iron หรือไม่เพื่อจะได้ม้าหรือไม่ก็ได้ไอไอหรือไม่ก็ได้ดาบมาสู้นะครับ คราวนี้ อ่า คราวนี้เอ่อเทคโนโลเทคโนโลยีถัดไปนะครับ ก็ต้องนี่แหละครับ catapult ครับ หอล้อมเมืองครับ เอ้ยไม่ใช่หอล้อมเมืองสี่ catapult ครับ ยิงไปเลยครับ catapult เป็น siege unit นะครับ ไว้ทำลายทำลายกำแพงเมือง พอได้ทำลายกำแพงเมืองแล้วก็เตรียมสร้าง galley แล้วครับ เพื่อจะเอ่อเพื่อจะอัปเกรดเป็นเรือใหญ่ออกไปฝั่งโน้นนะครับ ตัวนี้มีหน้าที่เอาไว้สำหรับออกน้ำลึกนะครับ แล้วก็ปกป้องปกป้อง unit เรา ปกป้อง unit เราออกทะเลออก ocean ใหญ่ เดิมๆ สมัยโบราณเขาไม่ออกทะเล ocean นะ เขาจะแล่นเรือ แล่นเรือไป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 ตามชายฝั่งอะครับ ไปตามชายฝั่งเรื่อยๆยุคโบราณ
หนูต้องอ่านหนังสือ
คราวนี้ <coughs> พอเราได้นั่นแหละ เกมนี้นะครับ ถ้าจะเล่นสายศาสนา ไม่สายศาสนาที่สายสาย สงครามศาสนานะครับ ผมจะเน้นอีกอย่างก็คือนี่ฮะ Theater Square ครับ ต้องมีนะครับ นะใน Civic สาย Civic เริ่มต้นเนี่ย พอเอา Political มานะครับ เอานี่มาครับ Theater Square ต้องรีบสร้างครับ เพราะว่าเราต้องการที่จะได้ เนี่ยได้รัฐบาล Theocracy เนี่ยครับ แล้วก็ต้องการรัฐบาลเนี่ย Reform Church ถ้าเกิด เอ่อ culture มีน้อยนะครับเนี่ยกว่ามันจะมาถึง Divine Right เนี่ยตัวเนี้ยสองร้อยเก้าสิบ culture ตรงนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ culture ตรงนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กว่าจะมาถึงมันจะช้าไม่ทันการครับ ก็เลยต้องเร่งหน่อย เร่งเอา culture หน่อยนะครับ ในขณะเดียวกัน ก็เงินครับเงิน ส่วนค่าวิทยาศาสตร์ยังไม่ต้องก็ได้แหละ
มีใครจะกินอะไรไหม
นะแต่ถ้าเกิดสร้างได้ก็ดีแต่ค่าวิทยาศาสตร์เริ่มต้นยังไม่ได้ยังไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ แต่พอได้ ได้ อ่าได้เหล็ก ทันทีที่เราได้เหล็กหรือได้ม้านะครับนั่นแหละครับ ยึดเมืองเข้ามาเลยครับผมอย่างด่วนเลย แล้วพอยึดเมืองเข้ามาได้เสร็จก็จะพบว่าเขาจะสร้างนู่นสร้างนี่ก็ต้องมาประเมินอีกทีครับว่ายึดเมืองเราได้อะไรนี่ผมโชคดีได้ campus มาเยอะครับ เขาสร้างเนี่ยไออูลุกเขาเน้นสร้าง campus เราได้ campus ได้อะไรมาเราก็เลยได้วิทยาศาสตร์มานิ่มๆเลย ซึ่งตอนที่บุกเมืองนะฮะ อย่าลืมเผาเขาเอา campus นะครับ มันจะได้ campus เยอะเนาะมันจะได้ค่าวิทยาศาสตร์เยอะหน่อยครับ ดีกว่ามารอตาละสอง science สี่ science อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เอาค่าวิทยาศาสตร์เลย นั่นน่ะพอได้นี่มา คราวนี้ พอยึดเมืองแรกได้เราก็เริ่มได้ไอ้นั่นละมั้ง เราก็จะเริ่มได้ canapel จำนวนหนึ่งครับ พอได้ canapel มาเสร็จไปเมืองสองถ้าเกิด โดยมากนะเขาก็จะเริ่มพัฒนาเมืองแล้วพัฒนาไอ้ให้เมืองมันแข็งแกร่งแล้ว เราก็อัปเกรดมานี่ครับ trebuchet พลัง bombard strength นะครับ พลังทำลายกำแพงเมืองจะขึ้นถึง สี่สิบห้า ครับ แล้วผมก็มาถล่มคองโกกันนิ่มๆเลยครับ ในขณะที่มาถล่มคองโกก็เผาเขายับนะ เพราะว่าเราเอาม้ามาไงครับ ถ้าเกิดเอาดาบมาเผาช้า แต่ม้ามามันจะเผาไวครับ เพราะว่าม้ามันมี มันมีโปรโมท มันมีโปรโมทตัวนี้นี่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 ม้ามีตัวนี้เนี่ย เนี่ย depre depredation เนี่ย ทำให้เสียค่าเสียค่าเผาเสียแค่หนึ่ง movement point นะครับ ก็เผากันสนุกเลย เผาแล้วเดินเผาแล้วเดินแล้วแถมวิ่งสี่ช่องด้วยเอาม้ามานี่มีความสุขสุดๆครับ ก็ ถ้าเอาดาบมาเผาต้องรออีกต้องรอหลาย turn อ่ะ ก็เลยนั่นหน่อยช้าหน่อยนะครับ ก็แล้วแต่ น่ะพอยึดเมืองอีกเมืองมาได้ คราวนี้เราก็เริ่มน่าจะได้รัฐบาลใกล้ Reform Church แล้ว ได้ Reform Church เมื่อไหร่ก็สามารถที่จะเอา faith นะครับ ซื้อ ใช้ faith ซื้อ unit นักรบได้นะครับ เราก็ไปเอานี่เลยครับ นี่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  Nationalism ครับ สามารถที่จะ form corps นะฮะ สามารถรวมดาวสาวสยามได้ รวมนักรบสองจากจากหนึ่งเป็นสองได้นะครับ พลังโจมตีก็จะเพิ่มขึ้น ผมไม่ พลังโจมตีเนี่ยจริงๆแล้วเราใช้ประมาณสามตัวครับ ยึดเมืองอะ unit สามตัวยึดเมือง ถ้าเกิดเอา unit มามากกว่านี้ครับ อย่างเนี้ย ถ้าเกิดเอา artillery มาสักหกตัวมา มันมันเยอะเกินครับ พอยึดเมืองเสร็จแล้วมันจะเดินแล้วมันก็ขัดกันเองอะสุดท้ายไม่มีประโยชน์ครับ เอามาเยอะไป เนี่ยเอามาสักสามตัว แต่ว่านี่โหดสุดๆ artillery สามดาว ยิงป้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 งแป๊บเดียวก็เจ๊งหมด อืม ที่เหลือก็เรื่องของเราเรื่องของเราแล้วครับ ว่าเราจะเล่นยังไง นะหลักๆก็คือเอาไอ้เจ้ารัฐบาล Reform Church ให้ได้นะครับ ได้รัฐบาล Reform Church ก็จบแล้วฮะ เราก็มาเก็บ Nationalism ได้ Nationalism ก็มาเอา Mobilization เนี่ยครับ รวมสามดาวครับผม รวมสามดาวเสร็จที่เหลือจะไปปลูกป่าก็ได้ นี่ Conservative นะครับ Conservation พอได้อันนี้มาปุ๊บจะทำให้ Builder เราอะสามารถปลูกป่าได้บนเนินปลูกป่าได้ แต่รู้สึกทะเลทรายปลูกไม่ขึ้นนะ <coughs> เนี่ยพื้นอย่างเงี้ยปลูกป่าได้ ถ้ามี sheep จะเอา sheep ไว้ไหม หรือจะไถ sheep ออกไปแล้วปลูกป่าก็ได้นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยปลูกป่าได้เลยจะกลายเป็นอาหารหนึ่งผลิตผลิตสามครับ อันนี้มีป่าอยู่แล้วนะ <coughs> ก็ นะฮะเราก็ไล่ยึดไปนะครับ เกมนี้อย่าลืมว่า unit ทหารเรือนะครับ unit ทหารเรือใช้ faith ซื้อไม่ได้นะครับ ใช้ faith ซื้อไม่ได้ฮะ ดังนั้นตอนเริ่มต้นเกมตอนต้นเกมนะครับ ไอเนี่ยมันผลิตยากด้วยครับ ดูนี่นะ ดูค่าผลิตมันครับ ผลิต battleship ยี่สิบห้า turn ต้องการค่าผลิต สี่ร้อยสามสิบ production นะครับ ยี่สิบห้า turn เสร็จนะฮะ cavalry สิบสี่ turn เสร็จมันช้าสุดๆ ดังนั้นเริ่มต้นเนี่ย ตอนที่เรายังมีโอกาส <coughs> ใช้ เราสร้างเนี่ย galley มาเยอะๆเลยครับ แล้วก็ quadrireme ครับ base cost มันร้อยยี่สิบเองนะเห็นไหม base cost ร้อยยี่สิบวัตถุสี่ท่าเท่าอะ ไอ้นี่ เรือ frigate base cost สองร้อยแปดสิบ เออ เท่าตัวนะ เท่าตัว แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวนี้เป็น Battleship Base Cost มัน สี่ร้อยสามสิบอะครับ สี่เท่าอะ สร้างช้าครับ ดังนั้นสร้างไอ้นี่มาก่อนเนี่ย quadrireme นะแล้วก็มาใช้เงินอัปเกรด มันก็จะไวครับ มันก็จะปุ้ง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 เราก็จะได้ไอ้นี่ขึ้นมาเลย ได้กองทัพเรือแรงๆขึ้นมาเลยครับ อัปเกรดมาจากเรือผุๆพังๆ เกมนี้ melee ผมสร้างมาแค่ สร้างมาแค่นิดเดียวเองอะสร้างมาสองตัวครับ melee คือเนี่ยฮะ line infantry เนี่ย สร้างมาสองตัวแล้วแทบไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์เลย ไม่ค่อยได้ไปบุกอะไร แต่มันต้องสร้างครับเริ่มต้นมาเนี่ย เพราะว่าเอามาเคลียร์ outpost แล้วก็มาป้องกันบ้านเมือง ถ้าเกิดใครดูคลิปแรก ๆ ที่ผมรบมาผมโดนไอ้นี่ครับ อุลุกครับเข้ามาถล่มเมือง มันเข้ามาถล่มเมืองกันแบบว่ามากันเพียบแต่ตอนนั้นเรายังไม่มี unit นักรบเลย แต่พอดีเราสร้างไอ้นี่ทันครับที่โพคอฟกา สร้างไอ้นี่ฮะ military ไอ้สร้าง stable ทันครับ พอ stable สร้างเสร็จปุ๊บ คราวนี้ระดมสร้างม้าออกมาทีละสองตัวเพราะความเป็นโพคอฟกาครับ ม้าออกมาทีละสองตัวเลย ไล่ตีตีตีโต้สบายเลยครับ ด้วยความเป็นโปรคอฟกาเป็นทอมริสเนี่ยนะครับ Saga Horse กับม้าเนี่ยออกมาทีละสองตัวครับ แต่ Saga Horse นี่เป็น เป็น range unit นะครับ ไม่ใช่สาย cavalry นะครับ มันก็ไม่ได้สร้างไว แต่ออกมาทีสองตัวครับ มันจะไม่ได้สร้างไวจากจากอันนี้ จากการ์ดไหนวะ การ์ดมา maneuver อะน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 ะ นี่ฮะ maneuver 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 ไม่มีแล้วอ่ะ กลายเป็นไอ้นั่นไปแล้ว สร้าง cavalry unit เนี่ย มันกลายเป็น chivalry เนี่ย ไอ สร้าง cavalry unit กับ heavy cavalry unit ไวขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ Saga Horse จะไม่ได้ประโยชน์จากไอ้นี่นะ Saga Horse ยังไงเป็น range unit ก็ต้องใช้ ใช้นี่ฮะ ไอ อะไรนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ผลิต นี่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  ใช้นี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ผลิต melee anti cavalry แล้วก็ range unit อันนี้ถึงจะสร้าง Saga Horse ไวครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเกมนี้ผมไม่ใช้ range unit เลยเนี่ย Saga Horse วิ่งสี่ช่องยิงหนึ่งช่องนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ใช้นะ <coughs> เอาไว้กันบ้านนะครับสุดท้ายเดี๋ยวมันจะอัปเกรดเป็น crossbowman มันก็เหมือนเหมือนธนูครับเหมือนธนูแล้วก็อัปเกรดยุคสองมากลายเป็น crossbowman ไป อ่าเกมนี้ก็ประมาณนี้ครับตอนหลังก็เอาเฟสเนี่ยครับไล่ซื้อแล้วก็รวมพลรวมพลแล้วก็ มันก็จะถึกขึ้นโหดขึ้น นี่ตอนหลังนี่โหดขั้นสุดนี่เสียดายยังอัพเป็นแท้งไม่ได้ฮะใช้เงินเก้าร้อยยี่สิบเลยเหรอ นี่ขนาดมี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัปเกรดนะเนี่ยหูย จากในอัพเป็นแท้ง ใช้เป็นพันเลยฮะ แต่ก็จริงอะเพราะว่าพออัพเป็นแท้งขึ้นมามันก็โหดครับนี่พลัง base ห้าสิบ พลังโจมตี base ห้าสิบแต่พลแท้งเป็นไงครับ นี่นี่เป็นแท้งพลัง base โจมตีกลายเป็นแปดสิบห้าเลยครับ ขนาดเมืองมีกำแพงยังเอาไม่อยู่ครับล้อมตีบุ้ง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 ถ้ากำแพงพลังสักเนี่ย เนี่ยพลังเจ็ดสิบแปดอย่างเงี้ยครับล้อมตีชนบุ้งบุ้งแป๊บเดียวครับสองสาม turn อะกำแพงก็พังหมดแล้วยิ่งอย่างเงี้ยห้าเจ็ดห้าสามเนี่ยไม่เหลือแป๊บเดียวอะ เออไอ้นี่ได้เยอะหน่อยเมื่อกี้เนี่ยห้าเจ็ดห้าสามเพราะพลัง พลังแท้งแปดสิบอะ ชนแป๊บเดียวอะครับยิ่งถ้าเกิดเจอเมืองแบบไม่มีกำแพงนะเผลอๆแทงทีเดียวครับแหกไปเลย ไอ้นี่ก็อัพได้แล้วมั้ง นี่ครับอัพได้แล้วอ่ะเป็นเป็นเป็นในนั้นได้แล้วอ่ะไอ เป็นในนั้นนะไออะไรเฮลิคอปเตอร์ครับ ไหนว่านี่ นี่เฮลิคอปเตอร์ครับพลังโจมตีแปดสิบหกครับ แรงกว่าแท้งอีกครับแล้ววิ่งทะลุทุกสิ่งครับ วิ่งทะลุทุกสิ่ง movement สี่ก็จริงนะครับแต่วิ่งทะลุทุกสิ่งเหมือนกับว่าเป็นทุกทุกที่เป็นถนนหมดเลยก็มันเป็นฮอครับบิน บินทะลุหมดแล้วก็ยังมีโปรโมชั่นเผาเมืองโอ้ย พอได้ฮอแล้วเผาเมืองกันสนุกเลยฮะ โอเค ก็เนี่ยครับแนะนำวิธีการเล่นสายนี้ครับสายศาสนา สายศาสนาสงครามศาสนาผมเคยเล่นในนี่นะเอ้าเออ ศาสนา หนึ่งสองสามสี่เออมาผมเคยเล่นในนี่นะไอ้อะไรวะสาย ครูเสดนะครับสายครูเสด แต่ว่ามัน คือครูเสดมันต้องแปลงให้ชาติเขาอะมาเป็นศาสนาเราแล้ว border มันอยู่ต้องอยู่ติดกันนะฮะ เนี่ยอย่างเงี้ย เขาต้องเป็นศาสนาเราแล้วเราก็มีศาสนาเราแล้ว border อยู่ติดกันถึงจะบวกบวกพลังโจมตีแต่คราวนี้ พอหลังๆ <laughs> พอหลังๆอ่ะเขาเป็นศาสนาเราแล้วใช่ไหม แล้วเราก็เป็นศาสนาเราใช่ไหมแล้วเราก็ยึดเขาใช่ไหมกลายเป็นว่าศาสนาเราอะครับไปกดดันไปกดดันรอบด้านจนกระทั่งศาสนา เมืองเขาอะนับถือศาสนาเราเรียบร้อยเลยครับชนะศาสนา <laughs> อ่ะก็ เอ่อ Crusade Crusade ต้องเล่นแบบยากหน่อยครับต้องเล่นแบบ prince ไม่ไม่ต้องไม่เล่นแบบ prince แล้วครับถึงจะเล่น Crusade ยิ่งเล่นยากขึ้น จริงๆไอ้พวกโหมดยากนะ ไอ้ เอ ไอ มันโง่เหมือนเดิมแหละครับมันไม่เก่งขึ้นเพียงแต่ว่าสตาร์ทเกมมามันมีสองเมืองมันมีสามเมืองมันมี builder มี warrior ทีสามตัวอะไรอย่างเงี้ยสตาร์ทเมืองมามันขี้โกงเราครับแล้วก็ยังขี้โกงเงินเปอร์เซ็นต์เขาได้เยอะกว่าไอ้โน่นไอ้นี่อย่างเงี้ยแต่โง่มันโง่เหมือนเดิมนะครับ อืมแต่เพียงแต่ว่าได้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 โบนัสโกงเรานะฮะ ก็ลองเล่นกันดูครับผม เอออันนี้สายม้านะ สายม้าจะเห็นสายไอ้นั่นไหม สาย melee สาย range ก็มีนะครับสายธนูเอาธนูล้อมเมืองยิงแต่อุ้ยเกมน่าเบื่อ เอาธนูล้อมแล้วเอาธนูอัพเป็น crossbowman โอ้ เกมน่าเบื่อสุดๆ <coughs> แล้วมีสาย pikeman นะฮะ ยังมีสาย pikeman เนี่ยครับ spearman อ่ะเริ่มต้นเอา spearman มาเยอะๆเราก็อัปเกรดเป็น pikeman ช่วงนี้อัปเกรดเป็น pikeman เนี่ย มันจะทะลุไปเลยครับ ดาบมันจะสู้ pikeman ไม่ได้แล้วครับ มันก็ต้องมาถึงยุค Man at Arms มันถึงจะสู้กันได้แล้วก็ pikeman เนี่ยกระโดดมาเลยครับ เนี่ย pikeman กระโดดมาตรงนี้เลยครับ Chemistry เนี่ยครับมาเป็น เอ ที Crew ครับ ซึ่งตัวนี้เป็น Anti Cavalry นะครับ Pikeman เอ ที Crew Spearman เป็น Anti Cavalry เอาไว้สู้กับพวก Heavy Cavalry กับ Light Cavalry พวกม้าครับพวกม้าพวก Knight อ่ะเนี่ยตัวเนี้ยยิ่งยืนกันไว้ด้วยมันแทงไม่เข้าเลยอ่ะ อืม นะฮะตัวนี้ครับ pikeman เอาไว้สู้กับพวก Cavalry โอเคครับผม ก็งั้นก็จบ สรุปการเล่นสงคราม ศาสนาไว้แค่นี้ครับคราวหน้าอะไรต่อดีอ่ะสวัสดีครับ